สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาวันนี้วันที่3กันยายน68ครับ แนวทางตัวเลขในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับ ปู่ศรีสะเกษครับผม ชุดนี้ครับพี่น้องเนาะ ชุด3ตัวบนที่ปู่ให้ว่าหันก็คือ563เนี่ยครับผมครับปู่เห็ดแล้วเด้อครับผม ครับพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมเพื่อได้รางวัลใหญ่ครับ เป็นเลขบนนะครับผมคลิปนี้เป็นเลขบนละกะ พร้อมกับ เลขดับครับผมเลขดับบนล่าง สูตรที่ว่าเอาอยู่แล้วก็ เลขดับบนอย่างเดียวครับผมทุกหลักครับปูก็จะให้ในคลิปนี้นะครับผมส่วนเลขล่างรอก่อนได้ครับพี่น้องว่าหันเก้ากับหนึ่งครับเป็นหลักหน่วย ครับเดี๋ยวรอก่อนครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้จะเป็น เลขบนครับผมสูตรที่วัดเข้า3ตัวครับพี่น้องเพราะว่า ครับปูกับ ได้หนังสือแล้วครับพี่น้องเนาะครับปูก็เลยมาวิเคราะห์ตัวเลขคำนวณแล้วครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ศรีสะเกษ ก็มาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ศรีสะเกษ3ตัวตรงโต๊ดกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับเก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ เอาปู่มื้อนี้เป็นจังไดเนาะปู่อากาศทั้งพุ่นครับฝนฟ้า
โอ้ยฝนลิ้นกำลังเศร้าช่วงออกวินบาทเลยนะออกวินบาทก็เศร้าเพราะว่ามันตก
ครับ
กลางคืนนะฝนลิ้นมันบ่แห้งปานใดดอกฝนลิ้นซื่อๆ
น้ำท่วมน้ำหยังบ่ปู่ทั้งพุ่น
บ่มีได้ล่ะบ่ท่วมบ่หยังดอกพอดีล่ะ
ครับครับ ครับมี อันแม่แม่พ่อพ่อ FC ครับผมครับที่เพิ่นทำบุญกับปู่นะครับผมครับเพิ่นได้โชคได้ลาภนำครับ
ถ่ายคลิปก็เดี๋ยวก็สิไอ้นี่ให้
ครับ
สิ อวยพรให้เนี่ยถ่ายคลิปมาอันนี้มาไอ้กับเลขก้อนสิ
ครับถ่ายคลิปนะปู่เนาะ ครับผม
ปล่อยเอา
ครับ3ตัวบน ตรงโต๊ดครับผม
สามตัวบน
ครับ
ไอ้ มันได้ ไอ้4กับ1
อันนี้คือหลักร้อยป่ะปู่
บ่ไอ้4กับ1แต่ว่าเลขนะตัวเด่นมันคือหลักร้อยนี่บ่นี่ดอกหลักร้อยนี่สิฟันให้ตัวเดียว
ครับผม ครับ เด่นบน4กับ1
บานนี้ก็ไอ้ หลักร้อยมันนี่ คือว่ามันเอาว่างั้นมันเอาตัวหลักร้อยมันไอ้4กับ5นั้นเอา5นั้นมันบ่เข้าก็เลยสิมาเอาตัวเศษมัน
ครับผม
เศษมันนี่มันได้ไอ้หลักร้อยมันจะเป็น1กับ2แต่บ่เอาตัดออกให้มันเหลือ1ตัวเดียว
หลักร้อยเป็น1
เป็น1
ครับหลักสิบครับผม
หลัก10นี่ เอา4ตัวเดียว
4ตัวเดียว หลักหน่วย
บานี้ หลักหน่วยนี่มันสิได้6ได้9
ได้6ได้9
ได้0
ได้0ครับ
บานี้จับ3ตัวก็คือ146
690 146
149
149
140
140ครับ
3ตัวเท่านี้ล่ะ
ถ้าให้วิ่ง หรือว่าเด่นเนี่ยคือ4กับ1บ่ปู
เด่น4ตัวเดียวเลย
อ๋อ
เด่น4ตัวเดียวเลย
วิ่งบน 4
เด่นนะจะเอา2 ตัวมันก็บ่งามนะเอาตัวเดียวเลยเด่น4
ครับผม ว่าหันวิ่ง3วันนี้กัด ตัด2ตัวปู
ตัด2ตัวตัด2ตัวก็มี ไอ้46
46
49
49
40
40
ล่องเพื่อไอ้มันมาทั้งหน้ากันล่องก็คือ41
41ครับ
41ให้เป็น4ตัวนะ41คือกันไว้เพื่อหลักร้อยมันสิมาหลักร้อยกับหลักสิบมันสิจับคู่กันนะ
ครับ ครับปู มีตัวมักคักๆบ่ปูนี่
มักคักมัก46
46
46เลยล่ะมักแห้ง46
146เนี่ยเนาะปู
146
ครับ หลักร้อยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียว บ่มีกันเลยบ่ปู
บาดนี้ไอ้ เลขดับ
<laughs> ครับ เลขดับว่าหันที่ว่าดับ 0
10 หน่วยดับ8
ดับบนล่าง ดับ8ได้ครับผมร้อยไปได้
บาดนี้ก็ไอ้ สูตรที่2นี่ดับ3
ครับ ดับบนว่าหันที่ว่าดับ2ว่าหันบ่ปู
นั่นลานลางวันนี้ดับ3
งวดนี้ดับบน3
เพราะว่ามันออก65มันนี่ก็เลยดับ2บาดนี้มันออก56ก็เลยดับ3
ครับ
มันแต้มเดียวกันเลยมันห่างกันแต้มเดียวกันอีก
<laughs> เอา ถือว่า ดับ ผลงานสองสูตรนี่เอาอยู่นะครับผม พี่น้องซี่ก็จะเห็นผลงาน
ธรรมดาเลขบนนี่สิปล่อยดับ4ตัวเดียว
เลขบนตอนนี้ก็คือ สูตรที่ ใส่งานไป2ที่ไป3งวดก็คือดับ3เด้อครับผมครับ
ดับ3ดับ3
ที่เด็ดในคลิปนี้ครับ
เพราะว่าไว้บ้านนี้ก็สิปล่อยเลขล่างเลยมันบ่พะวงครับไอ้เลขหลักสิบหลักหน่วยนะมันจะได้ปล่อยอันนั้นเลยถ้าหนังสือมาเดี๋ยวประมาณมือสองมือก็สิปล่อยนะบัดนี้
ครับ เลขล่างว่างหันเขาหลักหน่วยหนึ่งได้อครับผมครับจะค่อยมาตามก่อน
เลขล่าง
หาปู อวยพรให้พี่น้อย FC ในปูครับผมมัน
วันนี้ก็อวยพรเด้อเอาเตรียมน้ำหยาดเลยเตรียมน้ำหยาดเลย
ครับผม เอาปูบัดนี้
เตรียมแล้วมันบ่
ครับ
อิทังเมเปตานังยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโยขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระนางธรณีพระเพลิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้จงทุกคนทุกตนเทอญสาธ
สาธุครับ
ุ ขอให้ญาติโยมที่ว่า ได้ ให้ปัจจัยทำบุญมากครับอาตมาก็ขอให้
ปัจจัย ครับ
ได้คืน เป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธ
สาธุ
ุ
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณปู่ก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม กราบนมัสการครับ
เจริญพร
เอาครับผมพอดีน้ำเชี่ยหยาดน้ำอยู่ข้างๆครับผมเดินมาครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเป็นบุญเป็นกุศลนำกันครับผมรับบุญรับกุศลนำกัน ครับ แนวทางตัวเลขกับ พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภกันต่อเนื่องเด้อครับผมครับสำหรับเลขของปู่ครับ เป็นเลข3ตัวบนครับพี่น้องเนาะครับ ปู่ก็ มา ให้ว่างเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคือจังงวดว่างหันล่ะครับผมแต่ว่า รู้สึกว่างวดว่างหันสิเป็น ตัวกลับเด้อครับพี่น้องเนาะร้อยสิบหน่วยสิกลับกันครับแต่ว่าก็อยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ครับ เอาคลิปนี้ครับผมหลักร้อยได้1ตัวเดียวครับ หลักสิบได้4ตัวเดียวครับผมครับ หลักหน่วยได้690ครับพี่น้องเนาะ690 ครับ สำหรับเลขชุด 3 ตัวบน 146 149 140 ครับผม 146 149 140 ครับ กลับนำเด้อครับพี่น้อง กลับนำครับ เน้นไปที่ 146 ครับ สองตัวตัดมาก็จะเป็น 46 49 40 ครับ กัน 41 ครับพี่น้องเนาะ กัน 41 สำหรับเลขตัวเน้นก็จะเป็น 46 ครับ เอามาที่เลขดับบนล่างที่รอคอยครับผม ครับ เอาอยู่มา โอ้ เกือบจะ 10 งวดได้แล้วครับผม ที่ตามมาครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ยังบ่หลุดครับพี่น้องเนาะ ครับ ดับบนล่างครับผม 8 เด้อครับพี่น้อง งวดนี้ได้ 8 หลักร้อยไปได้ครับผม หลักร้อยไปได้ครับ แล้วก็ดับบนที่เอามาลงเป็นสองงวดครับผม ครับ งวดแรกเอามาลงคือดับ 9 ผ่านครับผม งวดล่าสุดดับ 2 ผ่านบนอย่างเดียวเด้อครับผม ทุกหลัก งวดนี้ดับ 3 บนทุกหลักครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับผม แนวทางตัวเลขปู่ศรีสะเกษครับ เอา ก็ได้รับพรกันไปทั่วหน้าครับพี่น้องเนาะ ครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผม ที่เมตตาปู่ครับผม ครับ ส่งโอนค่ากาแฟหรือว่าปัจจัยให้ปู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ 9มาเชียร์ก็ส่งต่อให้ปู่แล้วครับ ท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันอีกเด้อครับผม ในงวดวันที่ 16 กันยายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ